สวัสดีเช้านี้นะคะ ยังอยู่ที่เมืองสตราสบูร์กประเทศ ฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีพาขับรถไป ที่ร้านที่เราจะทานอาหารเช้านะคะ เพราะว่าเช้านี้เราไม่รับอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ เราไปหาร้านข้างนอกทานลองดูนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่เมืองสตราสบูร์กนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ แล้วพวกเราก็ออกมารับประทานอาหารเช้าข้างนอกกันนะคะ วันนี้เราไม่รับประทานอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรมที่พวกเราพักนะคะ ก็ออกมาที่ ตอนนี้เราอยู่ ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ ที่หน้ามหาวิหารสตราสบูร์กนะคะ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารนิดหน่อยนะคะ สั่งไปบ้างแล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเช้านี้พวกเราจะทานอะไรกันนะคะ นี่ วิวจากในร้านน่ะนะคะ ที่พวกเรานั่งอยู่ ด้านนอก เขาก็จะมีโต๊ะ เก้าอี้ให้นั่งนะคะ ที่ด้านนอก อยู่หน้ามหาวิหารสตราสบูร์กเลยค่ะ ดูนะคะ ที่ เราสั่งมาแล้วนะคะ พลาดไม่ได้ถ้ามาฝรั่งเศสนะคะ ต้องทานครัวซองนี่ค่ะ This which croissant is normal นะเดี๋ยว
Normal, ja.
นะ อันนี้นะคะ ครัวซอง <laughs> ต้องชิมนะคะ ต้นตำรับนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนี่ครัวซอง อันนี้อันชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราดื่มนะคะ ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ชิมดู อร่อยเข้มข้นค่ะ And for you coffee?
I will noch.
อันนี้ครัวซองนะคะ เรา ทานครึ่งหนึ่งก่อนชิมดูค่ะ
Kann I would, kann ich noch ein Kontinentalfrühstück? Continental Frühstück und
อร่อยนะคะ
Baguette, Konfitüre,
Alors, espresso, café oder?
<laughs>
Œuf with bacon
ตอนนี้ส
and orange juice.
ั่ งอาหารเพิ่มนะคะ รอดูว่าเราจะสั่งอะไรอีก แต่ครัวซองนี่อร่อย ครัวซอง is so good นะ
Ja, sehr gut.
10 o'clock.
10 โมงแล้วนะคะ คนก็เริ่มมาทานอาหารเช้า คนก็เริ่มออกมาเยอะแล้วค่ะ
More and more people coming, ne?
ตรงนี้เป็น ศูนย์กลาง เนี่ย คือคน ผู้คนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มออกมาเยอะแล้ว เดี๋ยวรอดูอาหารจานต่อไปนะคะ ว่าเราจะทานอะไรอีก <laughs> อีกอันหนึ่งเนี่ยมาแล้วนะคะ What is it? Baguette.
Baguette, no, it's a French bread.
ขนมปัง
It's a French bread with butter and confiture.
ขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยแหละค่ะ
Oh, here we get apricot.
อ๋อ
Oh, yesterday we got no apricot marmalade.
มากับเนยนะคะ แล้วก็แยม อปริคอตนะคะ นี่ เดี๋ยวรอดูอีกว่าจะเป็นยังไง <laughs> อันนี้ครัวซอง เรากินจะหมดแล้วค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ทางนั้นกาแฟก็ใกล้จะหมดละ นะคะ โอเค we can start.
Now we
Oh, wait, wait for something.
waiting till the
โอเค เดี๋ยวร
eggs is coming. So
ออย่างอื่นมาอีกนะคะ เพื่อมาทาน
the fried eggs are coming.
กับบาเกตตัวนี้บาเกตนะคะ เซตนี้เขาทยอยมานะคะ ตอนแรกมีบาเกตมา แล้วก็มี นี่ค่ะ ชา สมุนไพรนะคะ แล้วก็มีน้ำส้ม มีใส่น้ำแข็งมาด้วยนะคะ ชา Kräutertee เหรอ
Green tea.
Green tea อ๋อ นี่นะคะ เซตอาหารเช้าของพวกเราวันนี้นะคะ ที่เมืองสตราสบูร์กประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ ร้าน ชื่อร้านแคมมาเซลนะคะ อยู่หน้ามหาวิหารสตราสบูร์กนี่นะคะ พวกเรานั่งด้านในค่ะ ด้านนอกอากาศเย็น ลมพัดนะคะ ลมเย็นๆ นี่ค่ะ ชื่อชุด Continental Breakfast
Mm-hmm.
นะคะ นี่ มาแบบนี้เลยค่ะ มีไข่ดาว มีเบคอน แล้วก็เนี่ยเป็นชุดผักสลัด เป็นสลัดมานะคะ แล้วก็มี บาเกต นี่ค่ะ บาเกตคือขนมปังฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ชุดนี้ดูนะคะ มีชีส มี Schinken นะคะมันเป็นพวกแฮม น้ำส้ม แล้วก็ ชาค่ะ นี่คือในชุดนี้นะคะ
Okay.
เดี๋ยวทานกันเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากไข่ดาวก่อนค่ะ
Everybody gets a
<laughs> ดื่มน้ำส้มกันเป็นนางเอกกันนะคะ เนี่ยนะคะ ทาน <laughs> อันนี้ ขนมปังฝรั่งเศสค่ะ I think so บอกพวกเราได้ที่นั่งดีนะคะ ชมวิว ทาน ค่ะ ขนมปังกับเบคอน ขนมปังก็ไม่เหนียวนะคะ อร่อย เบคอนก็กำลังดี The egg is not cooked.
No, it's Spiegelei. I think fried egg in English, no?
No.
I ordered another style.
อือหือ
Not always the same, no?
มีสลัดมาด้วยนะคะ มีมะเขือเทศมาด้วย เยอะ ชุดใหญ่ เยอะ เหมือนเอาข้าวเหนียว เหมือนเอาข้าวเหนียวจิ้มไข่ดาวเลยค่ะ ไข่ดาวกินยากมากนะคะ มันไม่สุก Maybe you ไข่ดาว เบคอน แล้วก็สลัดหมดแล้วนะคะ แพ้คัดออกแล้วค่ะ หมดแล้ว ตอนนี้ ทาน กับชีสนะคะ When you see this one เปิดยาก
Oh, very good, no?
วิธีเปิดนะคะ ถ้ามันเปิดยากเคาะฝามันก่อน
Guter Trick.
เฮียจะ ชีสเฉยๆ Here no problem ชิ้นใหญ่ บาเกต
Wow.
ขนมปังฝรั่งเศสนะ คะ
Also for you?
ยะ โอ้ย บ่แซ่บส่ำกินข้าวเหนียวบ้านเฮาดอกจ้า ทานไปแล้วนะคะ หลายอย่างที่ไม่หมด <laughs> เพราะมาเยอะมาก นะคะ น้ำส้มยังมี ไม่เป็นไรทาน คือยังไงก็ดื่มหมดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างอื่น นะคะ นี่ยังเหลืออยู่ ท่อนยาวเลยนะคะ ชีสกับเบคอนก็ยังเหลือนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ทิ้ง เราจะทำแซนด์วิชกลับบ้าน <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เอาชีสใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา เบคอนนี้ใส่ค่ะ ค่ะ เบคอนใส่ มาจะเป็นขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็ ชีสตรงนี้นะคะ ผสมกันไปแบบนี้ค่ะ แซนด์วิชหนึ่งอัน <laughs> มาอีกอันหนึ่งค่ะ อันหนึ่ง ก็เอาชีสเหมือนเดิม ชีส Good. Fertig.
Okay, so that I look, I pay done, huh?
เสร็จแล้วนะคะ แซนด์วิชสองอันกลับบ้านค่ะ ทานไม่หมด
So I Hey, dann ja.
ได้แซนด์วิชสองอัน แต่ว่าเหลือชีสอันเนี้ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชีสตัวนี้ออกรสเปรี้ยวๆนะคะ โอเค เป็นอันว่าวันนี้นะคะ อาหารเช้าเรียบร้อย นะคะ มีเหลือบ้างแต่เราไม่ทิ้งนะคะ เราก็เอากลับบ้านด้วย อันนี้คือแซนด์วิช นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ที่มอบให้แก่คุณรตีรอติดตามคลิปใหม่ๆ ดีๆ จากคุณรตีนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ